ภาคของเนี่ยเด้อ
อ้าว เอาแล้วครับ ช่างใหญ่ครับวันนี้ออกหมาย ไปแล้วช่าง Khuha นะครับ หรือว่าช่างต้อมนะครับ วันนี้โดนปลาแล้วครับผม แต่ติดอยู่ที่กอไม้ครับ เอาไม่ได้ต้องลงไปเอานะครับ นู่นแหละครับลงไปแล้ว
หมายแตก หมายแตกพี่น้องหมายแตกแล้ว
<laughs> หำเปียกแล้วครับ งานนี้ นู่นครับ ติดอยู่กอไม้ครับ วันนี้ช่าง Khuha เอาปืนลำใหม่มานะเทสนะครับ ปืนช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู่นครับ ติดอยู่กอไม้มายาลาบครับ <laughs> ขึ้นไม่ได้ครับ
คอกวะของเมย์วะ
ไม่รู้ว่า เล็กใหญ่นะครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับ
สองตัวเลยวะ สองตัวเลยวะ
นู่นครับ
จ้า
โอ้แสดงเห็นช่างต้อมจูปากอยู่ครับ
หนูปล่อย
ปล่อยอะไรกระบอกสายป่ะ เดี๋ยวเด้อ คันอยู่ ได้ยัง
มาแล้ว
อืม
โอ้สวยอยู่
มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว อันนี้
สามสี่ขีด โอ้อย่าอย่าส่องสางเด้อ
<laughs>
อยากอายจุบะ นี่ครับ
อ่า
โอ้ มดกัดตีนว่ะ โอเค แจ๋วปืนลำใหม่สีพึ่งแห้งเลยครับ
ไซส์ใหญ่อยู่
หมานจริงๆไอหัวบักผม
พอได้
นี่มันชื่อไอหัวบัก
อ่า นี่นะครับ ไอหัวบัก หัวบัก
หัวบักครับ
ช่างต้อม
หมานหมานแต่เช้าเลยครับ
มาน มานอยู่นะครับ วันนี้ ได้น่าจะ
โอ้นี่นี่นี่
เจ็ดแปดหางแล้วมั้งครับ
โชว์ก่อนโชว์ก่อนครับพี่น้อง
นะโชว์ผลงานกันครับ อยู่ในกระเป๋ามีอีกนะครับ ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นี่ไม่ใช่ได้ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ
ไม่
ของจริงครับ ดูในกระเป๋าเลยครับ
ป้า อี
โอ้โหเป็นกองครับ
ฝีมือไอหัวบักครับ
เป็นกองเลยครับ
มีแต่ไซลูกครับ
โอ้โหปลานิลทั้งนั้นเลยนะครับนี่
โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับปืนยิงปลาบางสะพุงครับผม
โอเค สวัสดีครับ